นี่คุณครูมาแล้วคุณครูมาแล้ว
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะพี่มะนาวด้วยชื่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้สมาชิกน้อยจังเลย9 คนเอง โอเค มีเท่าไหร่เราก็เรียนเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เราก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องฤดูกาลนะคะ เมื่อวานนี้คุณครูฝนเนี่ยสอนเกี่ยวกับฤดูร้อนไปแล้วนะคะ วันนี้ฤดูต่อไปที่เราจะมาเรียนนะคะสวัสดีค่ะน้อง
ไม่ให้มึงเล่นด้วยนะกูนี่มันเป็นของ
คุณเช็คชื่อ
มึงอย่า ปิดเครื่องอย่าง ปิดได้ยังปิดได้ยัง
อุปกรณ์ที่จะเตรียมก็คือกระดาษของเด็กๆนะคะ แล้วก็ดินสอเดี๋ยวเราเรียนเนื้อหาแล้วเดี๋ยวเราทำงานนะคะ โอเค ขออนุญาตนะคะ เข้ามาคนสุดท้ายที่เป็นรูปตัว A นี่ใครเอ่ยคุณครูจะได้เช็คชื่อให้ค่ะ
โอ้
อนุรักษ์เนี่ยค่ะที่ใช้ชื่อว่าอนุรักษ์ใครเอ่ยคุณครูจะได้เช็คชื่อค่ะพอดีว่ามันเป็นตัว A
โดนจับ
ใครเอ่ย ยูฮูยูฮูตอบคุณครูฝนหน่อย
ไม่ภูไม่ภู คือไม่ภูเปล่า เนี่ยน้องน็อต
ครูเช็คแล้วคะ
น้องน็อต่
ที่ใช้ชื่อว่าอนุรักษ์ใสสุข
น้องน็อต นูรักน็อต
ที่เป็นตัว A ไม่รู้ว่าใครเอ่ยหน้าจอเป็นรูปตัว
มาเร็ว
A ค่ะคุณครูจะได้เช็คชื่อให้ค่ะ
อยู่นะ
น้อง อะไรเอ่ย ไปไหนแหละ
ๆน้องน็อตมาดูน้องน็อตที่โตแล้วเนี่ยน็อตน่ะ
สวัสดีครับโปรดครับ
มาฟังเดี๋ยวครูประกาศชื่อ
โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ดูน้องน็อตโต
เอาละค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเกี่ยวกับฤดูฝนนะคะเมื่อวานเราเรียนฤดูร้อนไปแล้วนะคะ3ฤดูของเรานะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง
มานั่งดี
เอาละค่ะมาแล้วนะคะ ฤดูที่เราจะเรียนกันทั้งหมดมี3ฤดูนะคะเราเรียนฤดูร้อนแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนฤดูฝนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นฤดูหนาวนะคะ
ๆดูฝนบอกว่าอย่าเกาขา อาบน้ำไม่เคยค่ะ
โอเค พร้อมแล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้สำหรับวันนี้คือหน่วยฤดูกาลนะคะ หน่วยย่อยคือฤดูฝนค่ะ ค่ะ ฝนเกิดได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาเรียนกันก่อนว่าฝนเนี่ยมันเกิดได้ยังไงนะทำไมถึงมีฝนตกนะคะ วัฏจักรของการเกิดฝนก็คือวงจรของฝนนั่นเองนะคะ เริ่มแรกค่ะ เริ่มแรกเราจะต้องมีแหล่งน้ำแหล่งน้ำบนโลกนี้นะคะ แหล่งน้ำเนี่ยก็จะโดนความร้อนจากแสงอาทิตย์นะคะ โดนความร้อนเยอะๆเข้าร้อนขึ้นร้อนขึ้นเรื่อยๆ เขาก็จะละเหยค่ะเด็กๆ ละเหยกลายเป็นไอน้ำนะคะ ละเหยลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปเป็นก้อนเมฆค่ะ ไอน้ำเนี่ยเป็นละอองละอองละอองขาวๆเนี่ยนะคะ เหมือนหมอกเนี่ยค่ะเป็นรวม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 กันเยอะๆ เขาก็จะเป็นก้อนเมฆที่อยู่บนท้องฟ้านะคะ เมื่อก้อนเมฆรวมตัวกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นหนาแน่นขึ้นแล้วเขาก็จะเริ่มหนัก หนักแล้วเขาก็จะลอยต่ำลงต่ำลงต่ำลงแล้วเขาก็จะ เริ่มบีบตัวรวมตัวนะคะ รวมกับความเย็นนะคะ แล้วก็กลายออกมาเป็นฝนตกนะคะ เมื่อฝนตกแล้วเขาก็จะกลับลงสู่แหล่งน้ำนะคะ พอสู่แหล่งน้ำเสร็จแล้ว เขาก็โดนแสงอาทิตย์ เขาก็ระเหยกลายเป็นไอ ไปรวมเป็นก้อนเมฆนะคะ แล้วเขาก็ โดนความเย็นบนท้องฟ้าก็กลั่นตัวออกมาเป็นฝนแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงมาสู่แหล่งน้ำเหมือนเดิม เอาละค่ะนี่คือวัฏจักรของฝนนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะเรามารู้จักประโยชน์ของฝนกันดีกว่านะคะ ประโยชน์สิ่งแรกเลยที่เด็กๆรู้จักก็คือ สร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนดินนะคะ ช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตนะคะ ถ้าเราไม่มีน้ำไม่มีฝนนะคะ ต้นไม้ก็จะเหี่ยวแห้งตายค่ะ ประโยชน์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ เอาไว้ดื่มกินนะคะ แต่เด็กๆจะต้องดื่มน้ำสะอาดเท่านั้นนะคะ น้ำสะอาดก็คือน้ำฝนที่ตกลงมาเนี่ยแหละค่ะ ก็ไปผ่านเครื่องกรองนะคะ ผ่านรังสีอุลตราไวโอเลตนะคะ เพื่อทำการฆ่าเชื้อโรคนะคะ แล้วก็ฆ่า สารพิษต่างๆ ที่อยู่ปะปนอยู่ในน้ำฝนนะคะ ก็เข้าไปในระบบประปานะคะเขาก็จะทำปฏิกิริยาออกมากลายเป็นน้ำสะอาดให้เราดื่มแล้วก็เอาไว้ใช้นะคะ สุดท้ายค่ะ เจ้า น้ำฝนเนี่ยนะคะ เมื่อเขาลงไปในสู่ดินนะคะ เขาก็จะช่วยละลายค่ะ ละลายแร่ธาตุละลายปุ๋ยในดินนะคะ ให้ต้นไม้เนี่ยดูดซึมขึ้นไปนะคะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตค่ะ ช่วยให้ธาตุอาหารนะคะ ละลายหรือปุ๋ยนะคะ ละลายแล้วก็ต้นไม้เขาจะได้ดูดขึ้นไปได้นะคะ เมื่อเรามารู้จักโทษ เมื่อเรารู้จักประโยชน์แล้วลำดับต่อไปเราก็จะต้องรู้จักโทษนะคะ
ชน
โทษของฝนมีอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ โทษของฝนนะคะ อันแรกเลยค่ะ ถ้าเราตากฝนนะคะเด็กๆค่ะเราจะเจ็บป่วยค่ะ ไม่สบาย เราจะเจ็บ เราจะป่วย เราจะไม่สบายนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อฝนตกน้ำขังนะคะ เจ้าสัตว์ร้ายชนิดนี้ ยุงค่ะ เขาก็จะไปวางไข่ แล้วเขาก็จะมากัดคนนะคะ กัดเด็กๆ กัดทุกคนนะคะนำพาเชื้อโรคไข้เลือดออกมา
หน่อยนะ
ใช่ อันนี้คือยุงลายนะคะ เขาก็จะพาโรคไข้เลือดออกมาหาเรานะคะสำหรับ
ว่า แล้วว่าต้องเป็นยังไง
คนเลย ต้องระวังให้มากๆเลยนะคะสำหรับโรคที่เกิดมากับฝนนะคะ โรคไข้เลือดออก
คุณครูคะ
สุดท้ายค่ะ ค่ะลูก ถ้าฝนตก
ยุงมันกัดหนูค่ะหนูจนเป็นตุ่มเลย
ลูกต้องเอาแซมบักนะคะ เอายาทาเลยนะคะ ลูกจะได้ไม่ พิษของเจ้าน้ำลายยุงนะคะ จะได้ไม่เข้าไปในตัวน้องค่ะต่อไปค่ะ
คุณครูคะ
โทษของฝนนะคะ
ที่ว่า คุณครูคะที่ว่าน้ำเลี้ยงมากัดตากัดมันกินลูกน้ำยุงได้ทุกชนิดเลยอ่ะ
ค่ะวิธีการป้องกันไม่ให้ยุงเกิดนะคะ ก็คือเลี้ยงปลาเอาให้ปลากินนะคะต่อไปค่ะเด็กๆคะถ้าฝนตกเยอะๆบ้านเราก็จะ น้ำท่วมค่ะ ฝน
ว่า
ตกน้อยๆมีประโยชน์ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตแต่ถ้าตกมาเยอะๆน้ำท่วมค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไปคืออุปกรณ์ค่ะที่ใช้ในการป้องกันฝนนะคะ ถ้าเกิดว่าฝนตกแล้วเด็กๆจะต้องออกนอกบ้านเด็กๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้ออกไปนะคะ
แม่
เด็กๆจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะไม่โดนน้ำฝนนะคะ
บอกว่าหนูบอกคุณครูว่า คุณครูคะยุงมันกัดหนูจนเป็น
สิ่งแรกคือ
คุณครูบอกว่าเอา
อะไรเอ่ย
ไปซักค่ะ
เสื้อกันฝนนะคะ
เชื่อการสอน
ใครมีเสื้อ
แต่การสอน
ถ้าใส่เสื้อกันฝนนะคะ ก่อนที่จะออกไป บริเวณที่ฝนตกนะคะ หากมีความจำเป็นนะคะ ถ้าไม่จำเป็นเด็กๆก็อยู่บ้านไป
เอาไปเที่ยวตอน
อุปกรณ์ชนิดต่อไปค่ะ
ฝนตก
คือ
เริ่ม
ร่มค่ะ ถูกต้องค่ะ ร่มค่ะ ก็เอาไว้กางกันฝนนะคะ ร่มเนี่ยนอกจากกันฝนแล้วเขายังกันแดดได้ด้วยนะคะลูก ถ้าแดดร้อนๆเนี่ยเด็กๆก็ควรจะกางร่มออกไปนะคะ สุดท้ายค่ะ อะไรเอ่ย
ชาบู
รองเท้าบูทเมื่อวานในฤดูร้อนเมื่อวานในฤดูร้อนนะคะ
ใคร ใคร
เราใส่รองเท้าแตะใช่ไหมคะ เราใส่รองเท้าแตะ ถ้าเป็นฤดูฝนเราจะใส่รองเท้าบูทค่ะ
ใช่
รองเท้าบูทเป็นรองเท้ายางนะคะ ที่หุ้มเท้าเด็กๆไว้หมดเลย เด็กๆก็จะไม่โดนน้ำฝนที่เปียกนะคะ ถ้าเด็กๆโดนน้ำฝนนะคะ แล้วเท้าเด็กๆชื้นเนี่ย
แม่ไม่รองเท้าบูทมีแต่รองเท้าใส่
เด็กๆก็จะเป็นเชื้อราแล้วก็จะเป็นน้ำกัดเท้าที่เท้าแล้วเท้าเด็กๆก็จะคันมากเลยล่ะค่ะ อุปกรณ์เสร็จแล้วต่อไปค่ะเด็กเตรียมอุปกรณ์ที่จะทำงานกันนะคะ ให้เด็กๆเตรียมกระดาษและดินสอขึ้นมา
กระดาษกับดินสอรู้มา
พี่โอ จะหลับก็ไปนั่งหลับที่อื่น
หนูทำข้างล่างได้ไหมอ่ะ ได้
ค่ะเขาให้เด็กๆวาดภาพตามจินตนาการค่ะ เมื่อวานเราวาดฤดูร้อนกันใช่ไหมคะ วันนี้เราวาดฤดูฝน เด็กๆก็วาดก้อนเมฆแล้วก็วาดเม็ดฝนแบบนี้เลยค่ะ
แม่
เมื่อวานเราฝึกวาดฤดูร้อนแล้วนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ดวงอาทิตย์ดวงโตๆมีรัศมีของดวงอาทิตย์ วันนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับฤดูฝนเด็กๆก็จะต้องวาดฝนนะคะ ฝนเนี่ยก็ต้องมีก้อนเมฆก่อน แล้วก็เป็นหยดฝนลงมาแบบนี้นะคะ คุณครูวาดอันนี้เพิ่มด้วยนะ คุณครูมีก้อนเมฆนะคะ คุณครูมีคนยืนอยู่ด้วยเห็นไหมเอ่ย แล้วก็กางร่มด้วยนะคะ ห้ามยืนเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเปียก เด็กๆเริ่มทำได้เลยค่ะ งานวันนี้ง่ายง่าย ง่ายง่าย เอาขออภัยค่ะ ครูฝนโดนหน้าจอเดี๋ยว กลับมากลับมากลับมาเดี๋ยวนี้กลับมาเดี๋ยวนี้
ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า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  ว้าวว้าว ว้าว แม่หนูวาดรูปไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวคุณครูฝนแชร์ให้
หนูว่า หนูวาดไม่ อีกแล้วอ่ะ อีกแล้วเหรอ
ทำให้มันถี่ๆอะลูก
ที่ยังไง
แล้วมันติด
ทำทั่วเลยทำให้ทั่วเลย
กันให้ทั่ว
ทำอีกทำอีก
เนี่ยเนี่ย วาดอย่างนี้เนี่ยอ่ะ นี่
แบบเนี้ยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มอ นะ
แต่หนูไม่ได้แล้ว แต่หนูไม่ได้
ชอบไปเถอะในจินตนาการของที่จะไม่เป็นไร
เด็กๆหน้าจอขึ้นหรือยังคะ
ยังค่ะ
ติ้วติ้วติ้วทำไมเป็นแบบนี้
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ทั้งสาม จะหมดไหน
เด็กๆวาดก้อนเมฆก่อนก็ได้นะคะ โอเคมาแล้ว
ค่ะ พี่สาย
สวัสดีครับน้องนัทเลขที่4สวัสดีครับคุณครูเช็คชื่อให้ ปันนาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวาดรูปฝนตกหรือยัง มาวาดรูปกันค่ะ วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับฤดูฝนนะคะเมื่อวานเราเรียนฤดูร้อนวันนี้ฤดูฝน ปันนาเปิดไมค์ด้วยลูกคุณครูไม่ได้ยินนะคะที่ปันนาเปิดไมค์ด้วยค่ะ
ได้ยินกินปะ
หน้าใส่ตาใส่
พี่ปันนาเปิด
ได้ยินไหม
ใส่กัน
กดเปิดไมค์ด้วยค่ะลูก น้องไมค์น้องปิดอยู่
แม่จ๋า วาดคน ไหนให้หน่อย
ไม่ต้องเอาอะไร ไม่เอาขีดขีดอะไร
ครูฝนไม่ได้ยินเสียงพี่ปันนาค่ะพี่ปันนาต้องกดเปิดไมค์คุณครูเปิดให้ไม่ได้ตอนนี้คุณครูแชร์หน้าจออยู่
อะไรเอาขีดขีดไหม
ไม่ได้ยินเสียงพี่ปันนาเลย
ขีดขีด เห็นไหม
พี่สายว่าได้ไหมคะลูกขา
เห็นไหมคะ
เห็นก้อนเมฆค่ะเห็นก้อนเมฆแล้วโอเคค่ะโอเคค่ะ
ไปขีดขีดก็ได้แบบขีดขีดเหมือนอันนั้นที่แล้วอะ ว่า
มะนาวค่ะมะนาวทำได้ไหมคะพี่มะนาวพี่มะนาวไม่ได้เปิดจอพี่ชีต้าทำได้ไหมลูก ป้าหนูไม่ได้อยู่พี่ชีต้าต้องตั้งใจทำนะคะเพราะว่าพี่ชีต้าเนี่ยเป็นคนเก่งของคุณครู
อืมอืมอืมนั่นแหละ อืม
ฉันไม่ดู
อืมอืม
ทำเสร็จแล้ว
โอ้ยเก่งมากเลยค่ะพี่ชีต้าขา
เสร็จแล้วค่ะ
เนี่ย ป้าหนูอ่ะชอบว่าลูกสาวเนี่ยลูกสาวอาจจะเก่ง
ว่าเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อพี่ปันนาเสร็จแล้วเหรอคะโอเคโอเคระบายสีด้วยนะคะแล้วก็เขียนชื่อเขียนเลขที่ด้วยนะคะ ชื่อนามสกุลด้วยค่ะ เก่งจังเลยอ่ะพี่ปันนาทำง่ายเนาะ
คุณป้าอยู่นี่เองค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะคุณป้าหนู
สวัสดีค่ะ วันนี้นางบอกนางทำเองนะคะ
มีกี่แฉก
ค่ะ
อืม อืมอืม
เก่งจะตายน่ะ
อืมอืม
คุณป้าชอบว่าหลาน
อืม อะไรก็ได้ลูก
พี่โปรดพี่โปรดเสร็จหรือยังลูกใครเสร็จแล้วโชว์เลยนะคะคุณครูจะได้ดู
ไม่ต้องแฉกยาวหรือแฉกยาวไปไหนเลย แฉกหน่อยหน่อยก็
เอา
แฉกยาวทำไม
เด็กๆจะวาดต่อเติมจากที่คุณครูทำให้ดูก็ได้นะคะ
อืม
อันนี้เป็นฤดูฝนนะคะเมื่อวานเราฤดูร้อนแล้วเมื่อวานคุณครูฝนตรวจงานแล้วเด็กๆทำสวยมากเขียนสวยมากเลย
โค้งเหรอ มาโค้งเหรอ โค้ง
เด็กๆคุณครูฝนมีข้อแนะนำ
โค้งโค้งโค้ง
บางคนเขียนตัวหนังสือตัวใหญ่กว่าบรรทัดนะคะเด็กๆดูเส้นบรรทัดด้วยนะคะแล้วก็ตัวไหนที่เขาแค่บรรทัดก็เขียนแค่บรรทัดนะคะถ้าตัวไหนเขาหางยาวแล้วเด็กๆก็ค่อยเขียนตัวยาวๆออกไปนะคะ
คุณครูขา อะไร เทาๆ อ่ะ
ว่าไงคะพี่กรีนคะ
อืมอืม
ครูขาอะไร
โค้งโค้งโค้งหน่อย
เราอ่ะ
อะไรนะคะ
อะไรสีเทาๆ
อะไรสีเทาๆ ฮะ
เพื่อนเขียนหน้าจอหรือเปล่า
โค้ง
ไม่มีนะคะมีไหม
หนูทำก้านหน่อย ทำอะไร ทำก้าน ทำแล้วก็ นั่นแหละ
เพราะว่าไหน
โค้งโค้งเลยโค้งมาทางโค้งมาทางมันเอ้
ใช่
ยเก่งมาก
พี่ภูนทำได้ไหมคะพี่ภูนครับ พี่ภูน
จะบฟาซอฟา
แล้วก็ทำอีกเส้นหนึ่งอ่ะ เป็นแล้วว่าใช่ อ่ะ ไม่บอก ทำ นี่ทำเป็นกะเส้นคู่อ่ะ แกะยาวๆไอ้นี่หน่อยใหญ่ๆนะไม่งั้นเดี๋ยวจะระบายสีไม่ได้นะ
แม่ ว่า คือถูว่าต้นไม้หรือ
ว่าได้
แต่ว่าคุณไม่เป็นนะ อันนี้ว่าตูน้ำ
เด็กๆลองฝึกวาดดูนะคะ อะไรที่ลูกยังวาดไม่เป็นเนี่ยเด็กๆก็ลองฝึกดูนะคะ
หายไปเลย เห็นไหม
ไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะ
เห็นนะเปล่า
ฝึกไปเรื่อยๆ เด็กๆฝึกหลายๆครั้งเด็กๆก็จะทำได้สวยงามค่ะ
หน้าเด็กอ่ะ
จุดมีจุด
จุดก่อนง่าย จุดก่อนไง ฝนตกจะใส่เสื้อก่อน ยืนเด็กเด็กยืนก่อนทำหน้าก่อนทำหน้าทำหน้า ทำหน้ากลมๆปุ๊บ
ข้างหน้าออกมา
เอาลงไปหน่อย
ที่นะคะ
ลงไปหน่อย
โอ้โห ของพี่สตางค์สวยจังเลย
อันนี้ อ่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เขียนชื่อนามสกุลเขียนเลขที่ระบายสีด้วยนะคะ แล้วค่อยถ่ายภาพส่งกลับมาให้คุณครูนะคะ คุณครูจะได้ตรวจแล้วก็เก็บในแฟ้มสะสมผลงานให้
อ่ะ ใส่หน้าใส่หน้าก่อน
เป็นลูกตา
ใส่หน้าใส่ลูกตาใส่จมูกใส่ปาก ใส่จมูกด้วยจมูกจมูก จมูกแล้วก็ใส่ปาก
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยครับพี่ออกัสครับ ยอดเยี่ยมเลยครับ
ใส่จมูกแล้วจมูก จมูก จมูก
โอเคเลยครับ
อันนั้นมันปากปะ
ตา
<laughs>
เนี่ย
ใส่ไปสิใส่ไปตรงกลาง
สีให้เสร็จก่อน
ใส่ไปตรงกลาง
จมูก
สวยจังเลยค่ะพี่สตางค์ ของกรีนของพี่กรีนโอเค
จมูก
ไม่ต้องละ
ค่ะยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ไม่ต้องละ ทำผม
น้องระบายสีได้เลยนะคะ
ทำผมให้มันทำผมให้มันก่อน ทำผมให้มันก่อน
สำหรับเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองที่
พ่อหนูนะ
อันนี้เด็กอะไรคะ
เข้ามาชมคลิปย้อนหลังนะคะ เด็กๆก็ทำงานนะคะแล้วก็ส่ง
อันนี้เด็กอะไรคะ
เด็กถักเปียค่ะ
รูปงานที่เด็กๆทำย้อนหลังมาให้คุณครูด้วยนะคะเพราะ
อ่ะอ่ะอ่ะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ต้องตรวจงานนะคะ
ระบายสีระบายสีไม่ว่า
เปียใหญ่ๆหน่อยไม่งั้นจะระบายสีลำบาก
เงาด้วย เอาสีอะไร
ที่ได้ยาวๆ
อืม
แต่แม่เน้นให้หน่อยได้ไหม
เล่นเองจ้า
เด็กถักเปียผมยาวมาก
อืม อืมอีกข้างหนึ่งมีเปียสองข้าง
ยาวมากเลยนะแต่คนเนี้ย
อืม
พี่น็อตทำได้ไหมครับพี่น็อตครับ
ไม่ชอบขอตกเรือมาหนูอยากขับเรือเพราะว่าแม่
พี่น็อตนอนลงไปแล้ว
อืม
จะขับไหนดีกว่า
อืม
ก็เขียนชื่อไม่ได้พอดีว่าเรียนร้อนนะคะ น้ำท่วมแล้วค่ะ
อ๋อโอเคครับ
หนูวาดเรือเลย
โอเคครับวาดได้เลยครับ
อืม แล้วหนูก็ใส่ชุด เห็นปะ ชุดเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมแบบที่ครูว่า
โอ้โห ฝนตกน้ำเยอะเลยล่ะครับน้ำท่วมเลยอ่ะพี่น็อตเก่งจังเลยอ่ะ
นะ อ่ะ ชุด
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ช่วยหนู
ก็เป็นสามเหลี่ยมไงลูกเนี่ยเห็นป่ะสามเหลี่ยม
ไปได้เลยค่ะ
ไม่มี
แล้วกัน
เก่งมากเลย
ทำของ
นั่นแหละลูกนั่นแหละ
ก็ยัง
การฝึกการวาดภาพจำตามจินตนาการนะคะ
เอาไปอีกไปอีก ไปอีก อ่า
ถ้าเด็กๆไม่มีจินตนาการนะคะเด็กๆก็จะต้องต้นแบบก่อนนะคะ
อ่าพอแล้วลูก พอพอเดี๋ยวอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยจะไปหน่อย
แล้วเด็กๆก็คิดจินตนาการของเด็กๆแล้วก็เริ่มฝึกวาดไปเรื่อยๆนะคะ
นะอ่ะ
เมื่อเด็กๆโตขึ้นเด็กๆก็จะเป็นคนเก่งแล้วก็สามารถทำแล้วก็คิดเองได้เลยค่ะ
อืม
แต่ถ้าเด็กๆยังเล็กอยู่เด็กๆก็อาจจะต้องดูแบบจากคุณครูหรือว่าดูแบบจากที่เด็กๆเคยเห็นนะคะ
ร่มเป็นสี ร่มของ
ฝึกไปเรื่อยๆแรกๆอาจจะไม่สวยค่ะเมื่อก่อนคุณครูฝนก็วาดรูปไม่สวยนะคะลูกคุณครูฝนก็ฝึกไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะเกิดความชำนาญแล้วเราก็สามารถทำได้เองนะคะ เหมือนกับตอนเราอ่านหนังสือนะคะ ก็จะฝากคุณครูกับผู้ปกครองทุกท่านให้ฝากเด็กๆกับผู้ปกครองด้วยนะคะว่าเราจะต้องฝึกอ่านหนังสือทุกๆวันนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ได้อ่านหนังสือเนี่ย เราจะลืมนะคะ
กีนไม่ค่อยอ่าน
ถ้าไม่ได้อ่านบ่อยๆเนี่ยเราจะลืมแล้วเราก็จะอ่านไม่คล่องนะคะ
ค่ะ
เด็กๆขึ้นป .1 เนี่ยเด็กๆจะต้องอ่านเป็นแล้วนะคะ
คุณครูคะ
เด็กๆต้องฝึกทุกวันทุกวันนะคะ
คุณครูคะน้องกีนไม่ค่อยอ่านค่ะคุณครูช่วยบอกน้องกีนหน่อย
น้องกรีนค่ะ เดี๋ยวคุณครูฝนจะทดสอบการอ่านเป็นรายบุคคลนะคะน้องกรีนถ้าน้องกรีนไม่ฝึกอ่านเนี่ย เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
โอเคไหมคะตั้งใจอ่านนะคะ อ่านไม่เก่งไม่เป็นไรลูก ค่อยๆฝึก ค่อยๆสะกด ถ้าเด็กๆอ่าน
มันมีอะไรอ่ะ
บ่อยๆแล้วเด็กๆก็จะอ่านคล่องนะคะ
ต้นไม้
ใครอยากโตใครอยากเป็นพี่นะคะ ก็ต้องฝึกอ่าน ฝึกเขียนด้วยตนเองนะคะ ใครที่ฝึกอ่านจนคล่องแล้วเนี่ยถ่ายคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ กรีนค่ะพี่กรีนถ่ายคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะโอเค
ระบายสี
อ่านไม่เก่งอ่านไม่คล่องไม่เป็นไรคุณครูไม่ว่าค่ะ
ได้ไหม
ให้เด็กๆฝึกก่อนนะคะเด็กๆจะได้ทำเป็น
อืม หนูระบายสีไปลูก
ไม่แต่หนูหาสีแดงหน่อยหนูหาสีแดงไม่ค่อยเจอ
อ่านเป็นอ่านคล่อง ไม่มีใครอ่านเก่งตั้งแต่แรกหรอกลูกค่อยๆฝึกน้องก็จะทำได้
เอาระบายก้อนเมฆก่อน
สีอะไรอ่ะ
ฟ้า
ไม่ใช่ถ้าเกิดตกก้อนๆไม่ต้องเป็นสีเทาสิ
ไปไป ต้องสีฟ้า
เอาละค่ะเด็กๆคะตอนนี้ Zoom ของเราจะหมดเวลาแล้วนะคะคุณครูจะให้เด็กทำ
ไม่มันก็เหมือนกับมัน
อ่า
การบ้าน
ฝนนะ
อ่าอ่าสีเดียวกันเลย
เสร็จนะคะ ระบายสีนะคะให้สวยงาม
แม่นัวกัน
นะคะ แล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาใน
ก็ไม่สวนกันนะ
อืม
กลุ่มไลน์ห้องนะคะ คุณครูจะได้ตรวจแล้วก็เก็บในแฟ้มสะสมผลงานของเด็กๆไว้ให้นะคะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้คุณครูฝนก็ต้องขอตัวไปก่อนตอนบ่าย 2อย่าลืมของ teacher นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ในฤดูหนาวสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน
แล้วดูหนัง
สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย
แล้วดูหนัง บาย
ได้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายคนเก่งทุกคน
บาย
ค่ะ
บายบาย
น่า คนเลยตั้งใจเรียนดี
อืม
ไป
มากเลยค่ะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะ